สวัสดีครับลูกค้าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับวันนี้นะครับทางเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ Facebook Fanpage ของเรานะครับ ได้มีโอกาสนะครับพามาชมนะครับอาคารสำนักงานนะครับพื้นที่ อยู่ตรง ใกล้ ถนนรามอินทรานะครับแล้วก็สถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูนะครับ ตรง สถานี กมหกนี่เองนะครับเป็นอาคารสำนักงานนะครับพื้นที่นะครับกว้างขวางนะครับเนื้อที่พื้นที่ใช้สอยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรนะครับห้าชั้นครึ่งนะครับผมก็ ทำเลดีมากๆนะครับอยู่ใน หมู่บ้านนะครับปัทวิกรสองนะครับเงียบสงบนะครับปลอดภัยนะครับตอนนี้เวลานะครับใกล้จะ ทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็มีโอกาสนะครับผ่านมานะครับ ให้ทุกท่านนะครับรับชมกันนะครับโดย ละเอียดที่สุดนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปการเดินทางนะครับแล้วก็เข้ามาชมภายในตัวอาคารนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะ ถ่ายทำให้ดูภายในตัวอาคารให้รับชมนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดตามรับชมได้ที่ช่องทางนะครับ YouTube ของเรานะครับ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับตอนนี้ผมนะครับอยู่ตรง ชั้นดาดฟ้านะครับเป็น ชั้นบนสุดนะครับของตัวอาคารนะครับแต่ว่ามีชั้นลอยอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับสามารถวางแท้งน้ำได้นะครับหรือ วางแอร์นะครับหรือทำเป็น พื้นที่ใช้สอยต่างๆได้อีกมากมายนะครับตรงด้านนี้นะครับผมก็สะดวกสบายมากนะครับสำหรับชั้นห้านะครับก็จะมีห้องนะครับหนึ่งห้องนะครับพร้อมระเบียงนะครับชมวิวอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นศาลพระภูมินะครับเจ้าที่นะครับสาธุนะครับผมก็อยู่ทางด้านบนสุดนะครับของตัวอาคารนะครับตรงนี้เป็น พื้นที่ดาดฟ้านะครับก็สามารถใช้ทำประโยชน์นะครับนั่งชมวิวนะครับพักผ่อนอาศัยได้นะครับผมอย่างสบายเลยนะครับสำหรับด้านในนะครับก็เป็นห้องอาคารสำนักงานนะครับเป็นประตูกระจกนะครับหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับรอบด้านเลยนะครับประตู บานสวิงนะครับขนาดใหญ่นะครับเปิดเข้าออกนะครับ ได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมได้เลยนะครับผมสำหรับด้านในนะครับก็เป็น พื้นที่โล่งนะครับปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสีขาวนวลนะครับอย่างดีเลยครับตรงนี้นะครับก็เหมาะกับการทำเป็นห้องประชุมนะครับอาคารสำนักงานนะครับในแต่ละท่านก็ขึ้นมาทำกิจกรรมนะครับหรือประชุมกันได้ใน ห้องด้านบนห้องนี้เลยนะครับก็ เปิด กระจูกระจกบานเลื่อนนะครับได้รอบด้านนะครับรับลมเย็นๆได้รอบด้านนะครับช่วงเย็นเนี่ยแดดร่มลมตกเนี่ยก็บรรยากาศดีมากๆเลยครับจะเปิดให้ดูสักบานหนึ่งนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นวิวทิวทัศน์แบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูชั้นที่สี่กันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันชั้นที่ห้านะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวบันไดนะครับก็เป็นสีไม้นะครับพาสเทลอย่างนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสไตล์นี้นะครับแล้วก็ใหญ่โตมากๆนะครับบันไดนี้ชอบบันไดมากนะครับใหญ่มากนะครับมีราวจับนะครับบันไดไม่สูงนะครับไม่สูงชันนะครับเพราะงั้นเดินขึ้นเดินลงเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็กว้างกว้างมากๆเลยนะครับผม ก็สะดวกสบายมากๆนะครับในการขึ้นลงนะครับไม่เหนื่อยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับพอขึ้นมาถึงชั้นห้าเนี่ยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับเป็นช่อง เป็นสะพานเป็นบันไดที่ที่ ดีมากๆนะครับตรงนี้นะครับสำหรับ เมื่อลงมาจากชั้นห้านะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งกว้างนะครับก็สามารถวางสินค้าวาง เอกสารสำนักงานต่างๆได้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับตรงด้านนี้นะครับเป็นห้องน้ำนะครับประจำสำนักงานนะครับก็มีหนึ่งห้องนะครับตรงด้านนี้ก็สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับก็ตกแต่งแล้วนะครับมี โถชักโครกหนึ่งโถนะครับอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็โถ ทำปัสสาวะนะครับหนึ่งโถนะครับผมก็เพดานสูงมากๆนะครับปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ ส่วนตัวนะครับสะดวกมากๆอยู่ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็มีห้องนี้นะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถทำเป็นห้องเก็บของได้นะครับแต่คาดเดาว่าทางท่านเจ้าของอาคารนะครับได้ทำช่องนี้ไว้นะครับคือไว้สามารถที่จะติดตั้ง ลิฟต์ขนส่งนะครับได้ด้วยนะครับเพราะว่าห้องตรงนี้จะตรงกันทั้งหมดทั้งห้าชั้นเลยนะครับก็ ทำเป็นลิฟต์ได้นะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถัดมาอีกด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวอาคารนี้ก็จะเป็นประตูกระจกนะครับขนาดใหญ่นะครับบานสวิงนะครับก็เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะพบกับ ตัว ห้องสำนักงานนะครับโอ้โหกว้างมากๆนะครับปูพื้นนะครับสีขาวนวลนะครับกระเบื้องแกรนิโตสีขาวนวลเพดานสูงนะครับผมก็ปลอดโปร่งนะครับโล่งสบายมากๆนะครับเหมาะกับ เป็น สำนักงานหรือพื้นที่ใช้สอยต่างๆมากมายนะครับพื้นที่กว้างขวางมากๆนะครับตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็จุดเด่นของอาคารนี้นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมโดยตรงเลยนะครับว่าใกล้ทางรถไฟฟ้าสีชมพูมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับก็เดินไปไม่ถึงสามร้อยเมตรนะครับก็ถึงสถานีรถไฟนะครับ รถไฟฟ้าสีชมพูนะครับรามอินทรากมหกแล้วนะครับก็ไกลมากๆครับถัดจากสถานีรามอินทรากมหกก็เป็นคูบอนนะครับก็อยู่ใกล้กันนะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นหนึ่งเลยนะครับผมตรงนี้เป็นชั้นที่สี่นะครับเดี๋ยวลงไปชั้นที่สามนะครับก็เป็นบันไดเหมือนเดิมนะครับสีเดิมสไตล์ไม้เหมือนเดิมนะครับก็ลงมากว้างขวางมากๆนะครับ ก็เดินขึ้นเดินลงนะครับได้สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับชั้นที่สามเนี่ยก็ มีคล้ายๆกับชั้นที่สี่นะครับผมก็คือมีชั้นของห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องแล้วก็ห้องเก็บของหรือว่าประตู ที่เขาเตรียมเจาะช่องไว้ทำลิฟต์นะครับหนึ่งห้องนะครับสำหรับด้านหลังก็เป็นพื้นที่นะครับ โล่งๆแบบนี้นะครับสำหรับเก็บสินค้าหรือ อุปกรณ์สำนักงานนะครับได้ต่างๆหรือสามารถกั้นเป็นห้องสำนักงานได้อีกกว้างขวางมากๆนะครับพื้นที่เพดานสูงนะครับ แล้วก็ปูทำฝ้าไว้อย่างดีนะครับโครงสร้างแข็งแรงติดตั้งระบบไฟไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะ มาดำเนินการต่อเลยหรือลูกค้าท่านใดนะครับมีแบบไว้ในใจก็สามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับเนื่องจากว่าทางท่านเจ้าของเนี่ย ได้ทำเป็นห้องเปลือยเปล่าไว้นะครับเพื่อที่จะให้ทางลูกค้านะครับสามารถที่จะมารีโนเวทนะครับตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับห้องนี้ก็เป็นประตูบานกระจกสองบานแบบนี้นะครับส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็นห้องอาคารสำนักงานเหมือนเดิมนะครับผมก็กว้างเหมือนที่ชั้นที่สี่นะครับเหมือนเดิมนะครับก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็เป็นอาคารสำนักงานนะครับพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับสำหรับอาคารสำนักงานนี้พื้นที่ประมาณห้าชั้นนะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณการนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรนะครับอยู่ติดถนนนะครับในหมู่บ้านปัทวิกรสองนะครับใกล้ถนนรามอินทรานะครับใกล้ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับสถานีไฟรถไฟฟ้ากมหกนะครับก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับก็ จากตัวตัวตึกนะครับไปถึงตัวรถไฟฟ้าก็แค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ สวยงามนะครับตั้งอยู่ที่ทำเลดีนะครับบริเวณรอบข้างก็เป็น เขตชุมชนนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับปัทวิกรสองนะครับก็เงียบสงบนะครับปลอดภัยนะครับถนนหน้าอาคารนี้ก็ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นที่สองนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันชั้นที่สามนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นที่สองนะครับผม ก็รูปแบบบันไดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับรูปแบบบันไดเหมือนเดิมเลยสำหรับชั้นที่สองนะครับก็เป็นด้านหน้าเนี่ยก็ปูด้วยพื้นสไตล์ loft นะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับผมก็สวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ด้านหลังก่อนก่อนนะครับพื้นที่ด้านหลังก็คล้ายกันเลยครับคล้ายกับชั้นที่ สามนะครับก็คือมีห้อง ด้านหลังเนี่ย ไว้ทำเก็บสินค้าหรือทำออฟฟิศเพิ่มเติมได้นะครับกว้างขวางมากๆเลยนะครับตรงนี้มีหน้าต่างนะครับขนาดใหญ่นะครับเป็นหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่นะครับสองบานนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งดีกว่าครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นของในเขตชุมชนนะครับผม แล้วก็ด้านในนี้ครับตรงนู้นได้อีกสองบานนะครับผมก็ กว้างขวางมากๆนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับก็ เหมาะกับการทำเป็นอาคารสำนักงานมากๆนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่สองนะครับเดี๋ยวไปดูด้านด้านหน้ากันเลยนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น หนึ่งห้องน้ำนะครับชั้นนี้เป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับทั้ง ชั้นบนชั้นล่างนะครับเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีการทำช่องเก็บของหรือว่าช่องลิฟต์ไว้ตรงด้านนี้นะครับสามารถติดตามหรือติดตั้งลิฟต์ได้เพิ่มเติมนะครับทางด้านนี้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็เป็นอาหารพื้นที่ของสำนักงานนะครับ เหมือนกันนะครับผมก็พื้นที่กว้างขวางนะครับผม อาคารทั้งหมดห้าชั้นครึ่งนะครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรนะครับก็ เดินทางแบบสะดวกสบายนะครับจากรถไฟฟ้ามาถึงอาคารสำนักงานเนี่ยสะดวกมากๆสมมุติว่าพนักงานท่านท่านใดอยู่ไกลๆก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับรถไม่ติดนะครับไกลมากๆแล้วก็อาคารหลังนี้รีโนเวทใหม่เอี่ยมเลยนะครับใหม่เอี่ยมติดตั้งระบบ ไฟเรียบร้อยนะครับระบบน้ำเรียบร้อยแล้วลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถเข้ามาติดตั้งสำนักงานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปชั้นหนึ่งนะครับชั้นที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นบันไดแบบนี้นะครับ เราลงไปชมอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้น ที่หนึ่งนะครับผม ครับสำหรับชั้นนี้ก็ครับก็เป็นชั้น หนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่เหมือนกับชั้นด้านบนนะครับก็คือเป็นห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วก็ห้อง ลิฟต์หนึ่งห้องนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จอดรถนะครับสามารถจอดรถได้มากมากนะครับผมใต้ถุนอาคารนะครับก็เป็นเพดานสูงนะครับแบบนี้ สามารถจอด รถได้นะครับมากมายนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นประตูนะครับด้านหน้านะครับเป็นประตูขนาดใหญ่นะครับเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่นะครับสามารถเข้าออกได้ หลายช่องทางมากๆนะครับผมตรงนี้ดีด้านหน้าทางตัวอาคารนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี เรามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจในตัวอาคารหลังนี้นะครับอยากรับชมคลิปเต็มนะครับก็ฝากติดตามนะครับที่ช่อง YouTube ของเรานะครับที่ช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราได้นะครับเรา จะ มีข้อมูลนะครับของอสังหานะครับแปลงต่างๆนะครับโดยครบถ้วนนะครับสำหรับอาคารบางนี้เราก็ถ่ายทำจากถนนรามอินทรานะครับมาจนถึงตัวอาคารโดยละเอียดสุดเลยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ